อุ๊ยหิวมากเลยไปโรงเรียนมาอร่อยจังเลย อะไรแข็งๆอะไรอ่ะฟันหนูหลุด แม่กัดไปด้วย
ดูนะถือ
แม่กัดเป็นหนูด้วย
เป็นอะไรจ๊ะกิ่ง
ฟันหนูหลุด
ฟันไหนหลุดลูก หลุดเป็นซี่หรือว่าหลุดอะไร
ฟันที่ต้องอุดมาค่ะแม่
เหรออุยตายแล้ว ไหนอ้าปากให้แม่ดูสิ อ้าปากให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้โห ใหญ่มากเลยอ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวไว้นะ เดี๋ยวแม่จะพาไปอุดฟันนะจ๊ะ
แม่จ๋าหนูอยากไป
ทำไมล่ะลูกไม่ต้องกลัว ไปทำแป๊บเดียวก็เสร็จ
หนูไม่อยากไปอุดฟันหนูกลัวหมอ
ไม่ต้องกลัว อุดแป๊บเดียวเดี๋ยวฟันไม่สวยนะจ๊ะถ้าเราไม่ไปปาไปนอนนะแปรงฟันแล้วก็นอนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้องตื่นแต่6 โมงนะคะ เพราะว่าคิวฟันมันเยอะมากเลย ถ้าเราไปไม่ทัน เดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำปาไปนอนได้แล้วจ้ะ เอ๊ะเช้านี้แม่ต้องพากิ่งไปทำฟันนี่นา นี่มันกี่โมงแล้วนะ โอ้ตายแล้ว กิ่งกิ่งตื่นหรือยังจ๊ะ เอ้า กิ่งหายไปไหนละเนี่ย ไหนดูตู้เสื้อผ้าสิ ตู้เสื้อผ้าก็ไม่มี เอ๊ะ อยู่ไหนนะ กิ่ง ตื่นหรือยัง อยู่ตรงไหนลูก วันนี้ต้องไปทำฟันนะ ห้องแม่ก็ไม่มี ห้องน้ำล่ะ เอ๊ะ เด็กคนนี้ตื่นไปไหนแต่เช้าล่ะเนี่ย ห้องน้ำก็ไม่อยู่ เอ๊ะ ไปไหนเนี่ย กิ่งอยู่ไหน ไปดูห้องครัวดีกว่า เอ๊ะ กิ่ง กิ่งแอบแม่อยู่ตรงนี้เหรอลูก หนูมาแอบอยู่ตรงนี้ทำไมลูก
หนูกลัวหมอฟันนะ
ไม่ต้องกลัวหมอฟันมาออกมาได้แล้ว ออกมาสิลูกมา ไปแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอ้โห มาแอบแม่อยู่ตรงนี้เอง
แม่ค่ะหนูกลัวมากมากๆเลย
ไม่ต้องกลัวจ้า เดี๋ยวไปทำเพื่อนๆเขาก็ทำฟันกันหมดเลยนะ รู้ไหม
แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีกะ
เจ็บแค่มดกัดเอง เดี๋ยวแม่ทำฟันด้วยก็แล้วกัน โอเคไหม
ก็ดูก็ได้
โอเคป่ะขึ้นรถกันดีกว่าจ้า เดี๋ยวเราไปทานอาหารที่ โรงพยาบาลเลยนะ เพราะว่าทานที่นี่คงไม่ทันแน่ลูก เราไปยื่นบัตรแล้วก็นั่งรอดีกว่า
เก๋
แล้วเราค่อยหาอาหารกินกัน แล้วทำไมหนูแข็งแรงจังเลยล่ะลูก
ไม่รู้ จะขับรถเอง
ขึ้นรถกันดีกว่า
จะขับรถ ขับรถเอง
ไปกันเถอะใครขับรถนะ
หนู
ตายแล้ว แม่ขับเองไหม
ไม่หนูขับเอง
หนูยังไม่มีแบบใบขับขี่เลยนะลูก
อีบ้า
ขับดีๆขับดีๆ
บุ้ม
โอ้ตายแล้ว ฟันมันจะหักหมดซี่ไหมลูกขับรถแบบนี้ แทนที่จะต้องทำฟันแค่ซี่เดียวต้องกลับมาทำฟันอีก10ซี่ทำยังไงล่ะลูก
ป่ะ
เอารอแม่ด้วยจ้า
ไม่
ไหนบอกว่ากลัวไหนบอกว่ากลัวหมอฟันทำไมเดินนำหน้าแม่ล่ะ เอาไปไปไป
ป่ะโอ้
ไปหาเคาน์เตอร์ก่อนลูก ปวดฟันจนเอ๋อไปหมดแล้วเหรอ
ใช่
อย่าซนสิกิ่งเดี๋ยวแม่จับถอนฟัน10ซี่เลยนะดื้อแบบนี้ สวัสดีค่ะคนไข้เป็นไรมาคะ โอเคค่ะยื่นบัตรเสร็จก็ไปรอที่ห้องฟันได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวจ้ะป่ะ ป่ะ ป่ะไม่ให้กำลังใจนะ พาไปหาหมอค่ะ เหมือน
แม่หนูเปลี่ยนใจแล้วหนูไม่จำแล้วหนูกลัว
อย่าดื้อสิกิ่ง มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะลูก มาเปลี่ยนใจแบบนี้ไม่ได้มันเสียเวลารู้ไหม
แม่หนูเจ็บ <laughs> แม่ หนูเจ็บหนูกลัว
แล้วมาทำท่าอะไรแบบนี้ลูก ไปเร็วๆเข้า
ไม่เอาหนูจะกลับบ้าน
ชักจะดื้อแล้วนะเนี่ยชักจะดื้อเกินไปแล้วนะไปเร็วๆ
แม่ก่อนนะ มันไม่เจ็บแน่นะแม่
ไม่เจ็บหรอก เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้นะแม่จับถอนฟันสัก10ซี่เลยไหมเนี่ย
มีร่อนอีมีร่อนมีร่อนเลย
ตกลงกลัวหรืออะไรเนี่ยเต้นแล้วก็เต้นเดี๋ยวก็ดื้ออยู่เนี่ย
<laughs> ไม่ไป
ไปไปไปแม่ชักจะเบื่อแล้วลูกไป ลากไปเลยก็แล้วกัน นอนรอคุณหมอขึ้นไป รักกันก่อนละกันแม่ให้กำลังใจรอคุณหมอมานะจ๊ะ คนสวยอ้าปากให้หมอดูสิจ๊ะ อ้ากว้างกว่านี้หน่อยจ้า ไม่เจ็บนะจ๊ะเดี๋ยวนี้หมอจะดูก่อนนะคะอ๋อคุณแม่คะ ฟันตรงนี้น้องต้องเอ็กซเรย์นะคะเดี๋ยวคุณหมอจะเอ็กซเรย์นะคะว่าฟันแท้ขึ้นมาหรือยังรากฟันแท้ขึ้นมาหรือยัง เดี๋ยวหมอเอ็กซเรย์ก่อนนะคะ โอ้โห เดี๋ยวไปดูในคอมก่อนนะคะ คุณแม่คะ ฟันน้องผุถึงโพรงประสาทฟันแล้วนะคะ น่าจะอุดไม่ได้แล้วนะคะ คุณแม่ อุดไม่ได้แล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ อุดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันผุหนักแล้วนะคะ ฟันตุยเย่ไปหมดแล้วนะคะ คุณแม่ แล้วทำยังไงได้มั้งคะคุณหมอ ก็น่าจะต้องถอนออกนะคะ คุณแม่ ตัวเนี้ยเป็นฟันแท้รากฟันแท้มันดันขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวนี้น่าจะถอนได้ โอเคค่ะ คุณหมอถอนให้เลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ คุณแม่ พร้อมไหมจ๊ะ สาวน้อย
ไม่อยากถอนอยู่หนูกลัวหนูไม่ถอนได้ไหมคะ
ถ้าหนูไม่ถอนหนูก็จะปวดฟันอยู่แบบนี้นะลูก แล้วก็ทานข้าวไม่ได้นะจ๊ะ รู้ไหม
แม่หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะสาวน้อย เดี๋ยวคุณหมอจะทำเบาๆนะจ๊ะ เวลาหมอทำน้องอย่าส่ายหัวนะคะ ให้อยู่นิ่งๆนะจ๊ะ เวลากลัวก็ให้เอามือกอดท้องตัวเองไว้นะจ๊ะ รู้ไหม โอเคนะ เดี๋ยวหมอจะค่อยๆทำนะจ๊ะ ใจเย็นๆนะลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษจ้า ใจเย็นๆลูก ไม่เจ็บหรอก อดทนนิดนึงเหมือนมดกัดนะจ๊ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ น้องกลัวใช่ไหม โอเค เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลย เดี๋ยวฟันก็สวยนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้วละ ป้ากิ่งลูก เสร็จแล้วกลับบ้านกันดีกว่า
แม่บอกแม่หนูบอกแม่เลย
ไหนลองยิ้มให้แม่ดูสิ <laughs> ทำไมปากเบี้ยวอย่างนี้ล่ะลูก ว้ายตายแล้ว หน้ายังชาอยู่เหรอลูกเหรอ
ใช่
ปากเบี้ยวเลย ตายแล้วตายแล้ว
แม่มันจะหายไหมคะ
หายสิจ้า เดี๋ยวพอยาชาหมดฤทธิ์ เดี๋ยวปากก็กลับมาเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องกลัวจ้า วันนี้เก่งมากเลยรู้ไหม ไม่ร้องเยอะเลย เดี๋ยววันหลังแม่พามาถอนฟันอีกนะ เพราะว่าเหลืออีกตั้ง3ซี่ โอเคไหมจ๊ะ นี่กลับบ้านแล้ว ทีนี้ก็งดอาหาร กัดห้ามเลือดไว้ก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งคายออกนะ รู้ไหม โอเค ถึงบ้านแล้วล่ะ